สวัสดีจ้า FC Mobile Diary กับกะหล่ำดอกเกมมั่ว โดยน้าโปรทีมพากย์กะหล่ำดอกกลับมาอีกครั้งนะครับ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด FC Mobile มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ นะยังไม่ได้เข้าไปดูหรอก แต่ว่าพอจะเห็นเห็นบ้างแล้วว่ามีอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ากิจกรรมใหม่รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรกันบ้าง เราไปเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยครับ ต่อเวลาพิเศษ หน้าตาของต่อเวลาพิเศษดูเปลี่ยนไปนะจ๊ะ มาดูตรงอีเวนต์ไฮไลท์ประจำวันกัน หน้าตาแปลกไป แต่พอกดเข้าไป เหมือนเดิม จ้าอาทีนี้มาดูกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Thunderstruck
Okay. Yeah.
มีเวลาให้ สามสิบแปด วัน โอเค Thunderstruck มีอะไรไปดูกัน ไป ยินดีต้อนรับสู่ Thunderstruck เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเสียงเปรี้ยงด้วย เปรี้ยง ยินดีต้อนรับสู่ Thunderstruck เล่นแมตช์ประจำวันให้เสร็จเพื่อรับโทเค็น Thunderstruck คุณสามารถเลือกแมตช์ที่ง่ายแล้วรับรางวัลได้อย่างสม่ำเสมอ แน่มีแนะนำให้เลือกแมตช์ที่ง่าย หรือว่าคุณจะเลือกแมตช์ที่ยากทันทีเพื่อเพิ่มความคืบหน้าอย่างรวดเร็วขึ้นก็ได้ เลือกระดับความยากได้เนาะ ต่อมาเป้าหมาย เล่นแมตช์ให้เสร็จเพื่อรับโทเค็น Thunderstruck คุณสามารถรับรางวัลเป้าหมายได้ตามจำนวนโทเค็นที่คุณได้รับ ทุกวันคุณจะได้รับพลังควบคุมสายฟ้าและทำให้เกิดสายฟ้าฟาด สายฟ้านำโชคจะเพิ่มรางวัลหนึ่งอย่างเป็นสองเท่า โอเค น่าสนใจ ใช้โทเค็น Thunderstruck เพื่อรับรางวัลเหล่านี้ Thunderstruck นะครับในหน้าหลักก็มีประมาณนี้ซ้ายสุดมีไปที่แล้วก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมเนาะก็มีบัตรผ่านมินิ Thunderstruck อ่า แล้วก็กิจกรรมตรงนี้เป็น Daily เนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าประจำวันอ่าผ่านแมตช์ประจำวันนะครับก็น่าจะเล่นได้ทุกวัน เดี๋ยวดูให้ผ่านๆก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเป้าหมายก็ตามนี้เลยรางวัลเอ่อมี เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสาม มีมาเชราโน่แล้วก็สุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยห้า น่าสนใจ Lucky Strike ก็คือมาเพิ่มรางวัลให้เป็นสองเท่าใช่ไหมที่เขาบอกเมื่อกี้ โอเคในหน้าหลักมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที Live Thunder Clutch ขอต้อนรับสู่บท Live Thunder Clutch ในบทนี้คุณจะได้แลกเปลี่ยนนักเตะ Thunderstruck เป็นชิ้นส่วน Thunderstruck คุณสามารถใช้ชิ้นส่วน Thunderstruck เพื่อรับไอเทมนักเตะ Thunderstruck ที่ผูกกับการแข่งในโลกจริงได้ เราจะคอยติดตามผลงานของนักเตะเหล่านี้ในโลกจริง หากพวกเขาทำผลงานได้ตามเงื่อนไขในการแข่งที่กำลังจะมาถึง จะทำให้ Overall Skill Move และเท้าข้างที่ไม่ถนัดของพวกเขาพัฒนาขึ้น อ่ะ เชื่อมโยงกับโลกความเป็นจริง กับผลงานนักเตะในโลกความเป็นจริงด้วย สัมผัสถึงพลังของสายฟ้าได้เลยจ้ะฟังดูยิ่งใหญ่อลังการ ก็จะมีระบบชิ้นส่วนก็คืออ๋อเอานักเตะ Thunderstruck ไปแลกชิ้นส่วน Thunderstruck แล้วก็ไปเอาไปแลกกับนักเตะ Thunderstruck ที่กำหนดอีก โอเค Live Thunderstruck Clash นักเลือกนักเตะแล้วเป็นสักขีพยานในศึกสายฟ้าฟาด อ๋อ ก็จะมีเงื่อนไขอย่างเช่นแลมพาร์ดนะฮะ ก็ก็บอกว่าเชลซีชนะ สาม ครั้งใน ห้า แมตช์ลีกถัดไป เชลซีเสียประตูน้อยกว่า ห้า ลูกใน ห้า แมตช์ลีกถัดไป กองกลางของเชลซีในตำแหน่งพื้นฐานของนักเตะทำประตู ห้า ลูกใน ห้า แมตช์ลีกถัดไป ก็ต้องไปเชียร์เชลซีในพรีเมียร์ลีกเอานะ นะมีฟานเปอร์ซี่เป็นแมตช์เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วก็มีดิมาโก อันนี้เป็นของ Overall หนึ่งร้อยห้า นะ จะมี Overall หนึ่งร้อยสี่ ใครมีแมดิสันก็มีโอลิเซ่แล้วก็มีอินิโกมาติเนสโอเคประมาณนี้ และ Overall หนึ่งร้อยสาม Overall หนึ่งร้อยสาม มีอีโวบี้นะอีโวบี้ก็เงื่อนไขแรกชนะ สาม ครั้งใน ห้า แมตช์ลีกถัดไป คล้ายๆกันครับ มีอีโวบี้มีคิวก็มากำหนดไปกับลีดส์ยูไนเต็ดชนะสาม สามครั้งสามชนะ สาม ครั้งใน ห้า แมตช์ลีกนะฮะแล้วก็มีคัมบิอาโซยูเว่นะครับ อันนี้ก็คือ overall หนึ่งร้อยสาม แล้วมีเพิ่มเติมด้วยอ่าเพิ่มเติมก็เป็นพวกของรางวัลก็คือมีมาเชลาโนมีแต้มถ่ายทอดการฝึก มีเหรียญอ่ามาดูส่วนถัดไปก็คือแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนก็คือใช้นักเตะ Thunderstruck เพื่อแลกเป็นชิ้นส่วน Thunderstruck อันนี้ก็คล้ายๆกับกิจกรรมก่อนๆหน้าเนาะก็คือเอานักเตะที่มีค่า overall ตามนี้เอามาแลกเปลี่ยนก็จะได้ชิ้นส่วน Thunderstruck ตามจำนวนคูณที่เขาบอกไว้นะครับอ่าแล้วทีนี้พอแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะเอานักเตะมาแลกได้คูณสองร้อยคูณอะไรมาเนี่ยก็เอามาใช้รับตรงนี้นะครับก็คือเอา Thunder ที่แลกมาได้เมื่อกี้สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้เอามารวมๆกันแล้วก็เอามาแลกนักเตะตรงนี้นะจ๊ะอ้าวคร่าวๆ Thunderstruck เป็นแบบนี้ นี่ขอย้อนกลับไปดูที่หน้าหลักนิดนึง จะลองพาไปเล่นแท็กติกสายฟ้าตรงนี้ประจำวันสักรอบหนึ่งดูซิว่ามันยากไหม แต่เท่าที่ดู เออ ของวันแรกที่น้าเข้ามานะครับเก้ามกราเนี่ย มี skill game หนึ่งดาวแล้วก็สองดาว แล้วก็มีแมตช์ สามดาว และแมตช์ห้าดาว แมตช์ห้าดาวก็คือระดับ World Class นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะยากเบอร์ไหนสำหรับ แท็กติกสายฟ้า ประจำวัน ลองดูอ้าวเริ่มจาก กดรับของรางวัลก่อน ฟรี ห้าหมื่น เหรียญ อ้าวกิจกรรมแรกหนึ่งดาวไม่น่ายากส่งลูกสองต่อหนึ่ง ได้แต้มบัตรผ่าน thunderstruck มาห้าสิบ ก็คือเดี๋ยวเอามาใช้ตรงบัตรผ่านมินิ thunderstruck ตรงนี้นะอ้าวไปกิจกรรมที่สองเกม skill ที่สอง สองดาวเก็บของ ได้เหรียญมาอีก สองหมื่น กับแต้มบัตรผ่าน thunderstruck เจ็ดสิบ อ่ะทีนี้มาดูแมตช์ สามดาวเจอกับทีม Overall เก้าสิบ นะครับ มาลองดูสิ โอเคจบไปกับแมตช์สามดาวไม่ยากไม่ยากไปได้ครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรน่าจะผ่านกันได้ อย่างไม่ยากเย็นกันนักนะครับและกับระดับกึ่งมืออาชีพ นะจ๊ะ ของรางวัลได้เป็นเหรียญแล้วก็แต้มบัตรผ่าน thunderstruck โอเคแมตช์สามดาวไม่มีปัญหาอะไรไปกันได้แล้วก็รับเหรียญอ่าไม่ใช่รับเหรียญรับกล่องของขวัญเลยปลายทางได้โทเค็น thunderstruck มา สองร้อยห้าสิบ เสร็จปั๊บทีนี้มันจะมีแมตช์ ห้าดาวเนี่ยแหละครับที่น่าจะเป็นปัญหา หรือเปล่าไม่รู้ก็ลองดูแล้วกันนะจ๊ะ เจอกับทีมรวมดาราอีกครั้ง overall เก้าสิบ เริ่มที่ครึ่งแรกนาทีสี่สิบ นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งเรานำเรานำนะถ้าชนะก็ได้แต้มบัตรผ่าน thunderstruck สองร้อยสิบ กับเหรียญ นะจ๊ะเดี๋ยวไปลองดูว่าห้าดาวอันนี้ระดับ World Class ไหวไหม และนี่คือแมตช์ในกิจกรรมประจำวันของกิจกรรม thunderstruck นะครับกะหล่ำดอก เอฟ ซี พบกับทีมรวมดารา thunderstruck ในแมตช์ความยาก ห้า ดาว เริ่มต้นที่นาที สี่สิบกะหล่ำดอก เอฟ ซี ได้ทุ่มเข้ามา บัวมองทุ่มมาให้เดยอง บัวดองไม่ใช่บัวมอง เชฟเชนโก้ได้บอลค่อยๆเลี้ยงประคองไว้จ่ายออกข้างพลาดแล้วโดกูตัดไปได้ เซอร์กี้เดเดเดดโอ้ย เรียกผิดเรียกถูกไปหมดมามูชลากขึ้นมา ลาป๊อกเข้าไปคุมมาไว้ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับยังไม่ทันมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็จบครึ่งแรกไปสกอร์ยังอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งกะหล่ำดอก เอฟ ซี นำทีม thunderstruck อยู่ ครึ่งหลังเริ่ม เชฟเชนโก้เปิดเกมมาปาแปงของบอลที่เดยองต่อมาเนตเวด ต่อด้านข้างให้กับวัวดอง วัวดองกลับมา เดยองอีกครั้งปาแปงเคาะเบาๆมาที่เบอร์นาเบ เบอร์นาเบออกข้างโอ้โหเคซุนาบัส ยังยังครองบอลได้อยู่ กลับมาเดยอง ปาแปงพลิกได้ไหมไม่ได้ออกทางข้างไปก่อน เน็ตเวดเน็ตเวดมาปาแปงปาแปงจ่ายมาเชฟเชนโก้ล้ำหน้าจ้า แม่ ย้อนกลับมาช้าไปเชฟเชนโก้ล้ำหน้าไป ทีมรวมดาราเปิดขึ้นมา แต่อยู่ที่ลาปอกมาที่เบอร์นาเบ เดยองเคาะมาปาแป้งจ่ายขึ้นหน้าขึ้นมาอีก เชฟเชนโก้พลิกได้ไหมไม่ได้ วนไปปาแป้งปาแป้งได้ยิงแต่โดนเซฟไว้ได้ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้สกอร์ยังเป็นสามประตูต่อหนึ่งอยู่ เปิดขึ้นมา ไม่ได้ครับแย่งมงไม่ผ่าน รวมดาราจะโต้กลับจอร์จเบสไปขวางไว้แต่ตัดได้ที่ลาป๊อกและลาป๊อกก็เสียบอลไปเอาละอ้าแต่ได้ฟาวจ้า คอมพานีเปิดมาเบอร์นาเบ้เน็ตเวด ปาแปง มาที่เชฟเชนโก้พลิกได้ไหมพลิกได้แล้วก็โดนแซะโอ้ไม่ฟาวด้วย แต่ตัดกลับมาได้ครับอยู่ที่เบอร์นาเบ้ จอร์จเบสจอร์จเบสยิงไม่แหมไม่ผ่านมือ ผู้รักษาประตูเขาเป็นใครวะยังไม่ทันดูชื่อเลยครับ เบอร์นาเบ้เปิดเข้าไปลูกเตะมุม ได้ไหมได้หูได้หวดครับเชฟเชนโก้แต่ว่าหวดไปติด คอมพานีก็เสียบอลไปแต่ยังกลับมาได้ที่เดยองเดยองปะเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้วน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 ยิง เชฟเชนโก้ กลับดอก เอฟ ซี ขึ้นนำห่างไปเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งโดยอันเดรเชฟเชนโก พลิกวนมาวนมาค่อยๆวนไม่กด speed แล้วก็ ยิงตรงๆเข้าไป กลับดอก เอฟ ซี ขึ้นนำทีมรวมดาราเป็นสี่ประตูต่อหนึ่ง ไปกันต่อ รวมดาราบุกขึ้นมาแหม่ก็ไม่ผ่านครับเคาะขึ้นมาสุดท้ายก็มาติดอยู่ที่เวอร์ดอง เนตเวด อ้าวจ่ายเข้ากลางโดนแย่งกันไปดื้อๆ ทีมรวมดาราไต่ขึ้นมาทางขวา แต่ยังไปไม่ได้ ติดอยู่ตรงกลาง แย่งไว้ได้ตัดกลับมาเอาละครับกระดอก เอฟ ซี จะสวนกลับ ปาแปงปาแปงลากไปออกข้างแล้วก็วนกลับเข้ามาตรงกลางยังครองบอลอยู่ปาแปงจ่ายเข้ามาเบอร์นาเบ เบอร์นาเบ พยายามจะยัดเข้าไปตรงกลางแต่ไม่ผ่าน รวมดาราตัดกลับมาได้ พาบอลข้ามครึ่งสนามมาได้แต่ก็ยังไปไหนได้ไม่ไกลโดนชะลอเอาไว้ และโดนแยกไปจนได้ครับสุดท้ายบอลมาอยู่ที่เดยองออกมาเชฟเชนโกเชฟเชนโกเขาเข้าไปออกไปข้างๆทางขวาให้กับจอร์จเบส จอร์จเบสลากแตะกลับ ยัดเข้ากลางเลยไปทางนู้นไม่ถึงใครเลยไปหมดออกหลัง ทีมรวมดาราได้ตั้งเตะขึ้นมา ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมาแย่งเหมือนกันไม่มีใครโดน ลาปอกเก็บได้มาที่เวอร์ดองมาที่เดยอง กลับมาตรงกลางให้ปาแปง เชฟเชนโกเชฟเชนโก้ค่อยๆลากไปลากไป ช้าๆแล้วก็โดนแย่งยังยังไม่โดนแย่ง โดนแล้วจ้า หมดเวลาหมดเวลา ลากมาแหมโดนแซะไว้ได้เยี่ยมมากไม่ฟาวด้วยจ้า หมดเวลาการแข่งขันครับกลับดอก เอฟ ซี เอาชนะทีม Thunderstruck ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง โดยมีแต้มต่ออยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งมาตั้งแต่ต้นแล้วง่ายๆก็ยิงได้ลูกหนึ่งนั่นแหละครับ อ่าชนะแมตช์ World Class ไปได้ ของรางวัลได้เหรียญ ห้าหมื่น แล้วก็แต้มบัตรผ่าน Thunderstruck สองร้อยสิบ อ่าผ่านแมตช์ World Class มาได้ก็ไม่ อืมเท่าที่รู้สึกก็คือไม่ได้ยากมากนะครับแบบไม่ คู่แข่งไม่ได้บี้เร็วอะไรขนาดนั้นถ้าค่อยๆเคาะค่อยๆต่อบอลกันไปก็น่าจะพอหาทางยิงกันได้ชนะไปได้แล้วก็เริ่มต้นมาเราได้แต้มต่อมาสำหรับแมตช์นี้เนาะ คิดว่าในทุกๆวันก็น่าจะแมตช์ห้าดาวก็น่าจะได้แต้มต่อมาบ้างเพื่อให้การเล่นมันไม่ยากเกินไปสำหรับ ผู้ที่อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่ายังไม่ได้คล่องมากอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ถ้าอยากเอาชนะมันได้ก็ลองอยากยิงมันได้ ค่อยๆเคาะไปค่อยๆเคาะไป นะไม่ไม่กด speed วิ่งบ่อยนักแล้วแต่จังหวะที่มันหลุดจริงๆอะไรอย่างนั้น ก็น่าจะพอเคาะบอลกันเข้าไปยิงมันได้นะครับ อ่า และทั้งหมดนี้ครับก็คือ กิจกรรม Thunderstruck นะครับในส่วนของ part กิจกรรมนะพอเราเก็บพวกแต้มบัตรผ่านมินิแต้มบัตรผ่าน Thunderstruck มาได้เนี่ยเราก็ไปที่บัตรผ่านมินิ Thunderstruck ตรงนี้ แล้วก็ แลกรับของรางวัลมานะจ๊ะก็อันนี้ก็เก็บทุกวัน ถ้าว่างก็มานั่งทำทุกวันก็จะแลกนี่นี่ได้มาเชด้วยนะ ลองไปเก็บกันดูนะครับ ส่วนที่ร้านค้า ก็จะมีตัวผู้เล่น Thunderstruck นะครับมาให้ใช้ เพชรแดงแลกกันได้นะรวมทั้งโทเค็นด้วย ครับก็ ทั่วๆไปฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามพัน สองพันห้าร้อย เหมือนกับกิจกรรมเอ่อ มหัศจรรย์ฤดูหนาวนั่นแหละซึ่งมหัศจรรย์ฤดูหนาวก็ยังอยู่มหัศจรรย์ฤดูหนาวก็ยังอยู่นะก็ยังมีให้แลกเหมือนเดิม Thunderstruck เนี่ยก็มี เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้า มี หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า รวมทั้ง เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้า แบบ ผู้เล่นที่ขายได้นะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า กับ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้า เป็นแบบขายไม่ได้นะยังไงก็เก็บ เก็บ เก็บเพชรแดงแล้วก็มาลองแลกกันไปเล่นดูนะครับก็น่าจะได้ตัวผู้เล่น เยอะแยะไหนดูเข้าไปดูเซิร์ฟเซิร์ฟที่มีใครบ้าง โอ้มีแจซินโยมีเนสตามีรุยคอสตาโอ้รุยคอสตานะเคยเจอแต่ตอนที่เขายังเป็นตัวแบบแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดอยู่เลยอะตอนนี้มาหนึ่งร้อยห้ามีเอ็มบัปเป้มีพอลสโกมีโซคัมเบล หนึ่งร้อยห้าล็อตนี้ใช้ได้เลยใครสนใจก็ไปลองสุ่มกันดูนะครับ นั่นแหละครับทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรม Thunderstruck คร่าวๆนะครับมีแมตช์ให้เล่นทุกวันยังไงก็ลองไปเก็บกันดูนะแล้วมาลองสะสมตัวผู้เล่นกันดูนับจากวันที่เริ่มเปิดกิจกรรมนะครับก็มีเวลาให้เล่นกันอีกสามสิบแปดวัน นะลองไปสะสมกันดูเผื่อจะได้ผู้เล่นที่เราชื่นชอบ มีค่า overall สูงๆกัน นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ fc mobile Diary กับกะหล่ำดอกเกมมั่วโดยน้าโปรทีมพากย์กะหล่ำดอกต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ไปละจ้ะ บาย